โอเคครับก็กราบสวัสดีแฟนๆ brawl stars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมา ซื้อ brawl pass นั่นเองนะครับ แน่นอนว่าผมเนี่ยได้ทำการเก็บ อัญมณีจนครบหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ อัญมณีแล้วนั่นเองนะครับผม แน่นอนว่าเราจะซื้อ brawl pass นั่นเองนะครับ เพื่อที่จะเอา brawler ตัวใหม่นั่นเองนะครับผม อ่ะซื้อกันเลยดีกว่านะครับ แน่นอนว่าคลิปวิดีโอในวันนี้เนี่ยเป็นการ พากพากเสียงอัดมาที่หลังนั่นเองนะครับคุณผู้ชม ตามจริงแล้วเนี่ยผมอัดอัดอัดพร้อมกับเล่นไปด้วยนั่นแหละ แต่ว่ามัน เสียงมันเป็นแบบตืดตืดตืดนะไม่ไม่ไม่ค่อยดีนั่นเองนะ ก็เลย ต้องมาอัดเสียงใหม่นั่นเองนะครับอืม โอเคก็มีการเซฟรูปด้วยนั่นเองนะครับอ่ะ นี่ให้เหรียญวิวับมาด้วยนะ ซื้อ brawl pass เนี่ย ได้เหรียญวิวับ สองพันเจ็ดร้อย อ่าอันนึงแล้วก็ อีกอันนึงเนี่ยน่าจะเป็น หนึ่งพันหกร้อย นั่นเองนะครับ ก็ประมาณเกือบ ห้าพัน นะ ก็ถือว่าคุ้มเลย นะสำหรับ สายที่สายคนที่อยากได้อ่า skin นั่นเองนะ อืม skin ฟรีๆ ห้าพัน เหรียญวิบวับนั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับการซื้อ brawl pass โอเคมาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมอ่าจะ แบบรวดเร็วกันเลยดีกว่านะครับผมคุณผู้ชม
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming.
ถ้าได้ยินเสียง ฝนตกเนี่ยก็ไม่ต้อง ตกใจนะครับ ก็ตอนนี้มันฝนตกนั่นเองนะ
But the only thing in life that has meaning
อ่า โอเคครับต่อไปจะ เป็นการอัป
are the things you gotta work for, believe me.
เกรดนั่นเองนะ กันแบบ รัวๆ เลย
Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand.
อืม
And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the fucking hours it takes to get some power. Don't be fucking sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers.
โอ เค ค่าพลังไม่พอนะเดี๋ยวเราไป ซื้อเลยนะ
Swear to God they all let me down.
แน่นอนว่าต้องอัพให้ เต็มนั่นเอง
I always fought just to wear the crown.
นะครับ จัดเต็มไปนะ
I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce.
คลิปนี้ ซื้อไปครับ อืม
It's only worth it if you work for it.
บอกเลยว่า เรามีเอ่อไอ้
It's only worth it if you work for it.
สีแดงๆนี่ค่อนข้างเยอะนั่นเอง นะ
I won't stop till they hear me now.
ก็ จัดไปหนักๆเลยนะ
I won't stop till I wear the crown.
เอาให้มัน พอเอาให้มันคุ้ม เอาให้มันตันไปเลย โอเค เอาเงินมาอีก นี่ อ่ะ อัพเลยครับ โบะพลังสิบเอ็ดแล้วนะ อ่ะ ต่อไป ผมจะทำการ อ่า ไปเอาเงินมาอีกนั่นเองนะครับ อืม ต้องใช้เงินเยอะนะ รอบนี้ประมาณหมื่นหมื่นอ่ะ อ่า ประมาณหมื่น หมื่นกว่าบาท ถ้าเอา ถ้าแบบตันจริงๆเนี่ย น่าจะใช้ประมาณหมื่น หมื่นสาม หมื่นสี่อ่ะ เออ หมื่นห้า ประมาณนั้นแหละ ประมาณหมื่นสามอ่ะ ถ้าเอาตันเอาครบทุกอันเลยนะ อ่า โอเค เดี๋ยวตัดไปเลยดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชม ผมตัดมาแล้ว <laughs> ได้มาหมื่นกว่าบาทนะ ไม่พอนั่นเองนะ ใช้ไปจนหมดแล้ว อ่ะ ถ้ามันไม่พอเราก็ต้องเลือกนั่นเองนะ ว่าจะเอาอะไรนั่นเองนะครับ ความสามารถของอ่ะ แต่ละอันเนี่ยมันก็ดีอยู่นะ อย่างเช่นอันเนี้ยมันก็ ก็ใช้ได้อยู่นะ อืม ซึ่งเพร์ลเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นแบบจริงจังมากนะ ตอนนั้นมันปล่อยให้เล่นฟรี เอ่อ ตอนเนี้ยเราเพิ่งจะได้ ได้มานะ ยังไม่ได้เล่นเลยนะ ได้ ยังไม่ได้แบบจริงๆจังๆเลยนะ ทำให้ผมเนี่ยต้องมาตัดสินใจเลือกด้วยนั่นเองว่าจะเอาอันไหนนั่นเองนะ อืม โอเค ส่วนทางด้านรูปลักษณ์เนี่ย เอา เอาตรงๆแล้วมัน มันมีความคล้ายคลึงกับ เอ่อ เครื่อง เครื่อง เครื่องอบเค้กนะ เออ น่าจะเป็นเครื่องอบ อบคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย เออ ส่วนตรงหัวเนี่ย คุณผู้ชมเห็นป่ะ ตรงหัว ตรงหัวของมันอะ มันมีความคล้ายคลึงกับลิโคนะ เออ ลิโคหรือว่า อ่า นั่นแหละ นะ แน่นอนว่าไอ้ตัวเนี้ยมัน มัน มันถือคุกกี้อยู่นั่นเองนะ เออ น่าจะเป็นไอ้เครื่องอบคุกกี้แหละ โอเค แน่นอนว่าผมซื้อ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ hypercharge ด้วย แพงๆเลยนะ ห้าพัน เลยนะ แบบจุกๆกันเลยทีเดียว ซื้อไป นะ โอเค ก็คงประมาณนี้นะ คุณผู้ชมนะ ตันละ อืม เท่านี้ก็ถือว่าตันแล้วนะ ถึง ถึงแม้ว่าจะยังซื้อไม่ครบ แต่ก็ถือว่าดีแล้วแหละ โอเค เอาไปเล่นได้แล้ว อืม ตัวนี้แบบตึงๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการเล่นแล้วนะ อืม โอเคครับ